มาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อเจ็ด โจทย์บอกว่าคนแรกพูด Hello John, it must be years since we last met. หวัดดีจอห์นโหตั้งหลายปีมาแล้วนะ ตั้งแต่เราเจอกันครั้งที่แล้ว ครั้งล่าสุด Must be years ต้องมีเป็นเวลาหลายปีแล้ว since บอกตั้งแต่จุดเริ่มต้นคราวที่แล้วที่เจอกัน ว่านานมากแล้วจนถึงปัจจุบัน ที่เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง อีกคนหนึ่งตอบบอก yes it is ใช่มันนานมากแล้วจริงๆ Where จุดๆ all these years คงประมาณว่าไปอยู่ที่ไหนมาอีกช่วงเวลาที่หายไปเนี่ย all these years เขาบอกไม่ได้เจอกันหลายปีถูกไหมและไอ้ที่หลายปีนั้นน่ะไปทำอะไรมา พอฟังแล้วกำหนดจุดอยู่ตรงไหนเวลากำลังคุยกันอยู่ถูกไหมสองคนนี้กำลังโต้โต้เถียงไม่ใช่โต้เถียง โต้ตอบกันอยู่ จุดเวลาปัจจุบัน คือไม่ได้เจอกันหลายปี มาเจอกันก็ทัก เฮ้ยเป็นไงไปทำอะไรมา ส่วนที่เขาถามว่าไปทำอะไรมาในช่วงเวลาตั้งแต่ since we last met อันนี้จะเป็น past อาจจะเจอกันคราวที่แล้วเมื่อปี อันนี้ สองพันหก ใช่ไหมอาจจะเจอกันตอน สองพันสี่ ก็ได้ เจอกันตอน สองพันสี่ เนี่ย ตั้งแต่ สองพันสี่ ถึงปัจจุบันที่มาเจอกันอีกครั้งนึงเนี่ย ไปทำอะไรมา เป็นช่วงเวลาจากอดีตถึงปัจจุบัน ใช้ tense อะไรเอ่ย present perfect งั้นมาตัดช้อยกันว่าอันไหนไม่ใช่ present perfect Where you have been อันนี้ผิดถูกไหมเพราะว่าเป็นประโยคคำถามจะต้องกลับ verb have ต้องไปอยู่หน้า you เพราะฉะนั้นอันนี้ผิด ข้อสอง have you been had บวก verb ช่องสามเป็น past perfect ผิดเหมือนกัน ข้อสาม have you been have been อ่า present perfect ถูกเก็บไว้ก่อน are you being are is am are บวก verb ing tense present con ผิด งั้นตอบข้อสามไอ้ระหว่างปีที่หายไปตั้งแต่เจอคราวที่แล้วเนี่ย ไปทำอะไรมา ข้อแปด โจทย์ถามว่า No, Mister Johnson hasn't been in that office for very long. เป็นคำตอบใครสักคนใช่ไหมว่าไม่ ไม่อะไรก็ไม่รู้เขาถามอะไรก็ไม่รู้ ตอบว่าไม่ Mister Johnson ไม่ได้ทำงานไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศนั้นน่ะมานานแล้ว By Christmas he จุด there less than two months. ภายในคือเมื่อถึงคริสต์มาสที่จะถึงนี้สมมติว่าตอนนี้เดือนอ่า August ใช่ไหมพี่อยู่เดือน August เดือนสิงหาคม จุดเวลาตรงนี้คือ August นี่คือ present ถูกไหมเขาบอกว่าใช้ by ถูกไหม by ตรงนี้บวกกับเวลาเนี่ย เหมือนกับ by the end of this year ภายในสิ้นปีนี้ ก็คือเป็นกล่าวไปถึงอนาคต อันนี้คือ Christmas Xmas He Mister Johnson เนี่ย จะอยู่ที่นั่นมา less than two months มาสองเดือนแล้ว จนถึงคริสต์มาสเนี่ย ดึงดึงดึงเนี่ย จะอยู่มาสองเดือน ความหมายของเขาคือว่า ใครไม่รู้ถาม แต่ว่าชีเนี่ยก็ตอบว่าไม่หรอกมิสเตอร์จอห์นสันเนี่ยออกมาจากไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศนั้นแล้ว คือไม่ได้ทำงานที่ออฟฟิศนั้นแล้ว มานานแล้วก็คือความหมายคืออาจจะได้งานใหม่ By Christmas เมื่อถึงเวลาคริสต์มาสในอนาคตเนี่ย ก็จะทำงานที่นั่นมาได้สองเดือนแล้ว คืออาจจะทำงานที่ใหม่ก็ได้ คือออกจากที่เก่าแล้วไปทำที่ใหม่ แล้วเขาก็อธิบายเพิ่มว่า ไอ้ทำที่ใหม่นั้นน่ะ ตอนนี้ไม่รู้กี่เดือนแล้วที่ทำมา แต่เมื่อถึงคริสต์มาสที่จะถึงเนี่ย จะทำมาได้สองเดือน ระยะเวลาจากปัจจุบันไปถึงอนาคตที่กำหนดเวลาด้วย by บวกเวลาเนี่ย ใช้ tense อะไรเอ่ยจำได้ไหม tense future แน่นอนถูกต้อง future มีสองอันคือ future perfect เพราะว่าเป็นระยะเวลาใช่ไหมคะ จากช่วงหนึ่งไปถึงอีกช่วงหนึ่งหรือว่า future perfect con มาตัดกันอันไหนไม่ใช่ future perfect แล้วก็ future perfect con ข้อหนึ่ง must be working เขาต้องทำงานที่นั่นมาได้น้อยกว่าสองเดือน อันนี้ไม่ใช่ future perfect ต้องมียังไงเอ่ย will shall บวก have been have บวก verb สาม หรือว่า will shall เหมือนกัน เขียนให้หน่อย บวก have been บวก verb ing perfect แล้วก็ perfect con ข้อสอง will have been working will have been บวก verb ing perfect con ถูกเก็บไว้ก่อน will be working จะทำงาน อันนี้เป็น tense อะไรเอ่ย will บวก be บวก verb ing tense future con continuous นั่นเอง future con เนี่ยจำได้ไหมคะว่าใช้ยังไง จะใช้เมื่อมีจุดเวลากำหนดที่แน่นอนในอนาคต และเห็นภาพว่ากำลังทำงานทำอยู่ อย่างเช่นที่พี่ยกตัวอย่าง เช่นบอกว่าเนี่ย ที่พี่ติดเปาบุญจิ้นใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ย get ภาพได้เลยว่าเออพอสี่โมงครึ่งเปาบุญจิ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นภาพพี่เนี่ย นั่งกดรีโมทจ้องทีวีดูท่านเปาแล้วก็องครักษ์จันอยู่นะคะ ก็จะบอกว่าเออ I will be watching เปาบุญจิ้น at four thirty tomorrow อะไรอย่างนี้เป็นต้น คือต้องเห็นจุดเวลาที่แน่นอน แต่ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นการบอกการจบสิ้นช่วงเวลา คือบอกระยะเวลาว่าเออ เมื่อถึงคริสต์มาสนะ จะได้สองเดือน มีระยะเวลากำหนดเป็นช่วงเวลา เพราะฉะนั้น future con ใช้ไม่ได้ สี่ has been working has been บวก verb ing tense อะไรเอ่ย present perfect con ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน future perfect con เนี่ยจะใช้ยังไงเอ่ย ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอดีตถึงปัจจุบัน แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินต่อไปในอนาคต แต่อันนี้เกิดขึ้นปัจจุบันถึงอนาคต เพราะฉะนั้นใช้ present ไม่ได้ มันต้องเป็น future ก็ผิด เพราะฉะนั้นตอบข้อสองเหลืออยู่ข้อเดียว และทำไมถึงแม้จะมีข้อเลือกเป็น future perfect เนี่ย ก็ไม่ควรเลือกถ้ามี future perfect con มาให้เลือก เพราะว่าการทำงานเนี่ย โอเคเขาอาจจะบอกว่าจนถึงคริสต์มาสจะทำได้สองเดือน แต่ที่ใช้ future perfect con เนี่ย ก็จะบอกต่อไปได้ว่าเขาจะทำงานต่อ ซึ่งมันก็เป็นมีแนวโน้มว่าจะเป็นจริงมากกว่า เพราะว่าคนเราคงทำงานทำไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้แบบโอ้โหตบตีกับเจ้านายหรืออะไรอย่างนี้ก็คงไม่ออก เพราะฉะนั้นจะให้เซนส์ที่ดีกว่าที่จะเห็นว่า เออ ถึงแม้ว่าถึงจุดเวลานั้นจะทำงานได้จำนวนสองเดือน แต่มีแนวโน้มว่าจะทำงานต่อ เพราะฉะนั้น future perfect con เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดค่ะ